ประตูสวรรค์นะคะ นี่คือ เขาจางเจียเจี้ย
ไปเลย20เหรียญ来，开价开价，专业开价20，开天门的。
แล้วก็มาถึงที่ช่องประตูสวรรค์นะคะ ไปขอพรได้ อยู่ข้างบนนี้ก็จะมีตัวผีเสียงที่ของฮ่องเต้
หลังจากได้ชมที่วิวนะคะที่นั่งกระเช้า
ตั้งไว้ที่ช่องประตูสวรรค์ข้างบนนี้หลายร้อยปี
ขึ้นมาที่ ยอดเขาเทียนเหมินซานนะคะ แล้ววันนี้เราก็เดินทางเดินเท้าต่อ เพื่อไปชมประตูสวรรค์ค่ะ ประตูสวรรค์ เป็นเป้าหมายในการเดินทาง ซึ่งเป็น สิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะคะ สิ่งมหัศจรรย์ของประเทศจีนด้วยค่ะ เดินกระเช้าแล้วเราก็มาเดินไปตามระเบียงไม้ ระเบียงกระจกอ้อมภูเขา ผู้ใดมากชมถ่ายรูปถ่ายคลิปค่ะ ชมบรรยากาศด้านล่าง ที่มีวิวสวยงามเป็นธรรมชาติมาก มีหมอกมีเมฆ มีฝน นี่คือทางเดินที่จะไปชมประตูสวรรค์ ชมวิว วิวสวยมากค่ะ ปานอยู่ในสวรรค์ แต่ละคนก็ได้แอคชั่น ถ่ายรูป ตรงนี้จะเป็นถ้ำนะคะ เดินผ่านถ้ำเป็นอุโมงค์ อุโมงค์ยาวไปเรื่อยๆ ถึงจะฮอด จุดที่เอิ้นว่าประตูสวรรค์ นักท่องเที่ยวเดินไป ผ่านถ้ำ คนก็จะอยากชม อยากขอพร อยากเห็น ว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ ออกถ้ำมาแล้วก็มาขอ ไปตามระเบียงกระจกนะคะนี่ ต้องใส่รองเท้า กันลื่น โอ้ย สวยงาม ดูว่าข้างล่างก็คือ น่ากลัวหวาดเสียว <laughs> สูงมากเลยนะคะนี่ ดูไปความสวย ความสูงจากระดับน้ำทะเล 1,500 เมตร สุดยอดอีหลีออลอผู้ใดบ่เคยไปเบิ่งไปชมก็ไปเด้อค่ะเด้อ ไปเที่ยว ไปดูไปชมให้มีความสุข ให้เติมพลังให้กับชีวิตค่ะ เดินไปก็เสียวไป แต่ละคน แต่ว่าใครในแต่มันแคบไปย่างใกล้ๆกัน <laughs> แต่ว่าก็ยังหวาดเสียว <laughs> อย่ามันพัง โอ้ย
บ่ได้
ซ่อน
จากไปกับเบิ่งคลิปคือเก่า
ฝากเบิ่งฝากชม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่อง จำลองลิ้นเงินชาแนลค่ะ กับช่องสาวในเมืองสว่าง สองช่องนี้จะพาพี่น้องไป ท่องเที่ยวมากมายหลายสถานที่ โดยเฉพาะตรงใดที่เป็นไฮไลท์นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เป็นจุดน่าท่องเที่ยวที่สุดของ ประเทศจีนนะคะ อยู่ในเขต มณฑลหูหนานค่ะ ภูเขาเทียนเหมินซาน ไฮไลท์ที่สุดของที่สุดก็คือประตูสวรรค์ค่ะ ผ่านมามองจุดนี้ก็จะเป็น จุดชมวิวหน้าผา ว่าจะมีเดินกว้างเติบ ให้เราได้ชม ความงามของ หมอกของยอดเขาแล้วก็ต้นไม้ที่ยังเขียวขจีอยู่ สวยงามอีหลีค่ะ เป็นความ สูง <laughs> สูงแต่ก็ไม่น่ากลัวนะคะ เพราะว่า ทางอุทยานเฮ็ดสถานที่ไว้ ต้อนรับนักท่องเที่ยวไปเที่ยวไปชม หลังจาก ไฮไลท์จุดชมวิวแล้ว เราก็จะเดินไปต่อ ตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวก็พากันชมวิวค่ะถ่ายรูป จักมาแต่ไสแหน่ ทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันก็คือจะไปชม ประตูสวรรค์ค่ะ สิ่งมหัศจรรย์ ที่ยิ่งใหญ่ของโลก หนึ่งเดียวที่ประเทศจีน จะได้เอาขึ้นไปจักขึ้นจักลง อ้อมเขาลองคล้องลองคล้องอยู่นี่แหละ นี่จุดนี้จุดนี้ จุดนี้เป็นจุดที่ เริ่มมองเห็นแล้วค่ะนี่เริ่มมองเห็นแล้ว เริ่มมองเห็นประตูสวรรค์แล้ว ผู้ใดก็จะชมดูนเป็นช่องข้างหน้า เป็นจุดสูงสุดที่เราจะได้ชมประตูสวรรค์ แต่เรายังจะเข้าไปด้านในอีกนะคะนี่ กำลังเดินไปตามระเบียงไม้ ระเบียงไม้เป็นลำดับลำดับขั้นไป ชมวิวไปเดินไป ก็บ่เมื่อยดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่า แต่ละคนก็จะแอคชั่นกันไป อากาศดีบรรยากาศดีนะคะ เอ้ย คนรอกำลังแอคชั่น มองนี่เด้วนี่แม่สะอ่อนนี่แม่เขาเจ้าเฮ็ดได้จั่งใดสะพานใหม่ สูง เขาสูงขึ้นมา มองไปข้างล่าง ตอนใดมีหมอกหลายก็บ่เห็นวิว ก็เห็นแต่แค่ไกลๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเดินต่อไป ลุ้นไปนำกันค่ะ สวยงามอลังการแค่ไหน ขอให้ทุกท่านติดตามชม กับช่องจำลองลิ้นเงินชาแนลนะคะ แล้วก็ช่องสาวในเมืองสว่างค่ะ โอ้ย เดินต่อไปข้างหน้าคือเป้าหมายของเรา ย่างไปถ่าย คลิปถ่ายรูปไป <laughs> ชมวิวผู้ใดก็บ่อยากหนีจากจุดนี้นะคะ เพราะว่าสวยอีหลีมองเห็นช่องประตูสวรรค์ จะมีหมอก ถ้าหมอกจางก็จะมองเห็นชัด ถ้าหมอกมาบังไว้ก็จะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่ คือ ประตูสวรรค์ ประตูสวรรค์ค่ะพี่น้อง เบิ่งในเด้อ ตัวสิไปเบิ่งได้นี่ ใช้เวลาหลายเลยค่ะ เดินทาง <laughs> ทางจากเขาเราก็ต้องเดินอ้อมภูเขา ธรรมชาติ ไป
是哪个说老人家走右边，您是左边的。
ความอุดมสมบูรณ์ ธรรมชาติ
现在
ศาสตร์
是俺这个牙进了啊。
อะไรก็ต้องมาหยุดตรงนี้ เพื่อจะชมช่องประตูสวรรค์ เบิ่ง ถ้าหมอกจางก็เห็นชัด งามอลังการอีหลี มาถึงแล้วค่ะ มาถึงแล้วนี่คือ ประตูสวรรค์ค่ะ สิ่งมหัศจรรย์ที่สุดในโลก
ที่ประตูสวรรค์ขอพรฟ้าดิน ลูบปีเสียโปรยเงินใส่กระเป๋า อธิษฐานขอพรแล้วนะคะ ชมวิวสวยงามอลังการ โอเค ช่องสาวในเมืองสว่างกับช่องจำลองลิ้นเงิน ชาแนลนะคะ พาไปเที่ยวหลายๆหม่อง อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ ขอบ
โอ้ นี่ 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 นี่
เดี๋ยวเห็นนั่นคือประตูสวรรค์นะคะ นี่คือเขาจางเจียเจี้ย ช่องสาวเมืองสว่าง พาเที่ยวพาชม นั่งกระเช้า นั่งลิฟต์นะคะ ประตูสวรรค์สวยงามมาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวหลายๆหม่องต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มันสิมาฝนตกอยู่นี่
Hello, 茶几，茶几，Hello, photo. Hello.
เดี๋ยวเรารีบลงบันไดเลื่อนไปนะ ตอนนี้ยังไม่มีหมอกยังถ่ายรูปเห็น ถ้าช้าลงไปมีหมอกเราจะถ่ายรูปเห็นประตูสวรรค์เลยครับ เดินเลยครับ
ประตูสวรรค์ สวยงามมากๆเลย
อยากหน้าใสผิวสวยไม่มีฝ้ากระจุดด่างดำใช้สบู่ดีทิพย์นะคะ
โอเค